สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Flawless Rides วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดจากโตโยต้ารุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวขนาดกลางที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้มีการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอก ภายในไปจนถึงระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนเลย Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ที่ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น ด้านหน้าถูกปรับให้มีความสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลวดลายโครเมียมที่สะท้อนตัวตนของ SUV หรูเสริมด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Adaptive ที่มีดีไซน์บางเฉียบมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคโฉบเฉี่ยวและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรูแต่ทรงพลัง สะท้อนถึงเอกลักษณ์ขององค์การเป็นรถครอบครัวที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ส่วนล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ดีไซน์ใหม่ช่วยเติมเต็มความลงตัวของสไตล์ SUV หรูได้เป็นอย่างดีด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัยมากขึ้น โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลางพร้อมสัญลักษณ์ไฮบริดสำหรับรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็ช่วยเพิ่มความพิเศษให้กับรุ่นนี้ได้อย่างลงตัว ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและสามารถสั่งงานผ่านรีโมทหรือระบบสัมผัสที่กันชนหลังได้ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก บอกได้เลยว่าหรูหราและล้ำหน้ามากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โตโยต้าพัฒนาให้ภายในรถมีความเงียบและความนุ่มนวลมากขึ้น วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นหนังคุณภาพสูง ผสมผสานกับการตกแต่งด้วยลายไม้และอลูมิเนียมขัดด้าน เพิ่มความพรีเมียมในทุกจุดเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้อย่างอิสระเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตามต้องการ ในส่วนของเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็มให้เหมือนกับรถยุโรประดับหรู มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียม เจ บี แอล Surround ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผล Head-Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนช่วยให้ทุกที่นั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง มาพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารทุกแถวและยังมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนอีกด้วย ด้านความปลอดภัย Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดได้ทั้งแบบขนานและตั้งฉาก สำหรับสมรรถนะ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และระบบไฮบริดใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มาพร้อมโหมด Multi Terrain Select ช่วยให้การขับขี่มั่นใจบนทุกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นถนนเปียก ลื่นหรือหิมะ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนเกียร์ทำได้เรียบเนียนและเงียบขึ้น รวมถึงระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคง การเลี้ยวเข้าโค้งให้ความรู้สึกมั่นใจและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน เสียงลมและเสียงถนนถูกลดลงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่มองหาความประหยัดรุ่นไฮบริดถือว่าตอบโจทย์มากเพราะให้ความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้และยังปล่อยไอเสียต่ำกว่ามาตรฐานสากล จึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ให้ความสมดุลระหว่างความหรู ความแรงและความปลอดภัยได้ดีที่สุดในระดับเดียวกัน โตโยต้าตั้งใจออกแบบให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม ทั้งครอบครัวคนที่ชอบเดินทางไกล หรือแม้แต่คนที่ต้องการรถหรูใช้งานในเมืองก็สามารถเลือกได้อย่างลงตัว ในส่วนของราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและอุปกรณ์เต็มรูปแบบ ราคาจะอยู่ราวๆ สองจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียวเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่าง Honda Pilot หรือ Hyundai Palisade โดยรวมแล้ว Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เป็น เอส ยู วี ที่ยกระดับมาตรฐานของ Toyota ไปอีกขั้น มันไม่เพียงแต่ดูดีและขับดีเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ให้ความสบายปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยภายในที่กว้างขวางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกสภาพถนน มันคือรถที่สามารถตอบสนองได้ทั้งความหรูหราและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ครอบครัวข